วันนี้ห้องข่าวบันเทิงของเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะฮะ พี่ท่านนี้ต้องบอกว่า โอ้โห คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เป็นทั้งนักร้องนักแสดงพิธีกรและอีกมากมายครับ ต้อนรับครับพี่ชมพู ฟรุตตี้ สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่ชมพู
พี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นคนในข่าวด้วยครับเอ้นี่เขาเปิดตัวพี่แล้วเหรอ
ทำไมคะ <laughs> ไปถึงมารีน่าเหรอคะ
อืมไปใช่ค่ะ
พี่ดูสดชื่นนะพี่เนาะ
โอ้ย
อ๋อจ้ะพี่ดูคึก
พี่เออใช่อ๋อพี่ดูคึก
อ้าว
อ่า
อ๋อทุกงานทุกที่ครับพี่
อืม
ครับ
นะฮะ
เป็นคนคึกคัก
อ๋อ
อืม
<laughs> คึกตลอดแล้วก็คักตลอดใช่ไหมคะ
อ่า คิดก่อน
<laughs> เพราะอะไรพี่เพราะอะไรเพราะอะไรพี่
<laughs> เอ๊ะหมายความว่าอย่างไร
เออทำไมถึงพลังงานดีอย่างนี้
ถึงคึกคักมีพลังตลอดเวลา
อย่างนี้ต้องพูดให้ฟังก่อนว่า คือโดยการดำเนินชีวิตนี่เห็นพี่มาก็น่าจะ
โอ้โหอย่าพูดเลยค่ะ
สองสามปีแล้ว
สองสามปีครับ
<laughs>
สามสี่สิบปีแล้ว
เยอะ
<laughs> อ๋
นะก็
มากพี่
อ
ต้องบอกว่างี้ครับ วิธีการดำเนินชีวิตของพี่คือพี่ชอบดื่มกาแฟ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
อ้าวกินกาแฟแล้วมันคึกคัก
มันตื่นนะพี่
มันช่วยมันมีคาเฟอีนใช่ไหมเออ
มันตึ ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ชอบกินกาแฟมาตั้งแต่หนุ่มๆ
ค่ะ
จริงๆตั้งแต่วัยรุ่นเลย
วัยรุ่นก่อนวัยรุ่นด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ใช่ก็มันทำให้เราคึกคักสดชื่น
<laughs> ค่ะ
จะดูแบบ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
กระปรี้กระเปร่า
อ่าครับแต่ว่าทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อตอนหนุ่มๆกินกาแฟเยอะๆเนี่ยเราชอบกินหวานๆมันๆนะ
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อมันอร่อยพี่
ครับ ไม่เป็นไรตอนอายุน้อยๆกิน
อืม ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่มันก็เผาหมด
ใช่
ครับ
อ่าทีนี้พอเวลาอายุมากขึ้นมากขึ้นปั๊บเริ่มรู้สึก เอ๊ะทำไมนอนแล้วมันตื่นบ่อย
อ๋อ
ตื่นตอนกลางคืนนะครับพี่
กิน ใช่ใช่ตื่นมาเข้าห้องน้ำเอ๊ะ
อืม
อืม
แล้วก็ มันเพลีย
ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาก็ไปตรวจสุขภาพร่างกายทุกปีก็ปรากฏว่าปีหนึ่งเจอ น้ำตาลเกิน
อ๋
อ๋อเพราะกาแฟ
น้ำตาลเกิน
อ ครับ
ครับก็กินกาแฟหวานมันไง
อ๋อ
โอ้
มา
น้ำตาลมัน
ยครับ
คู่เลย
ก็เกินพอน้ำตาลเกินปั๊บมันก็เลยทำให้เราต้องตื่นเข้าห้องน้ำ
อ่
ค่ะ
บ่อยตอนกลางคืน
า
อืม
ครับ
หมอก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนี้คุณก็จะอ่อนเพลียนะเพราะว่าคุณนอนไม่หลับหลับไม่สนิท
อืม ค่ะ
คุณตื่นมาคุณก็เพลียไปทำงานมันก็จะไม่ค่อยสดชื่น
อืม
ครับ
ไปถึงไหนก็แหม่หัวหลับไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็เพลียใช่
<laughs>
ใช่ใช่ก็เลยหมอบอก
ครับ
อืม
ให้งดกาแฟ
อ้าวแต่พี่กินบ่อยพี่ติดแล้วมั้ง
โอ้โหงานเข้าเลยสิเนี่ย
จะเรียกว่าติดก็ได้นะ
อืม
อืม
คือหรือจะเรียกว่าไม่ติด
ก็
ก็ไม่ได้นะ
<laughs> แล้วนี้พอหมอสั่งงี้คุณ
กินทุกวันอะติดป่ะล่ะ
อ่ะติดค่ะ
คือเราเรากินแล้วมันรู้สึกว่ามันสดชื่นแต่ความจริงมันคือไม่ใช่ยาเสพติดแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
มันทำให้ร่างกายเรา ติดกับความสดชื่นนั้นอ่า
ตื่น ใช่ค่ะ
อ่า
ก็หมอก็เลยบอกว่าต้องงด
อืม
หรือต้องหยุดไปก่อนเพราะว่า
คำว่างดคำว่าหยุดคือหักดิบเลยพี่เรื่องไง
คือมันต้องไง
โอ้โห
มันต้องเพราะว่าเพราะว่าคือพี่ก็กลัวไง
มันเป็นเรื่องสุขภาพแล้วอะครับ
อืม
ไอ้การที่เรา มีปัญหาสุขภาพในตอนที่อายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วไม่ดูแลเนี่ยเดี๋ยวไปเรื่อยๆมันจะยิ่งแย่
อ๋อ
อ่
ค่ะ
ก็เลย
า
นะต้องเชื่อหมอหมอ
อืม
ครับ
บอกว่าให้หยุดเพราะว่าจะได้ ดูแลให้ร่างกายให้มันดีขึ้น
แล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าพอหยุดไปแล้วมันก็
พอหยุด
เหมือนขาดอะไรไปในชีวิตเพราะว่าทำทุกวันอืม
คือ พลังงานความเป็นชมพู ฟรุตตี้มันหายไปใช่ไหมพี่ที่กระเอากระปรี้กระเปร่าคนนี้
มันมันก็มันก็เบาลงไงพลังมันไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ทำไมมีการยืดตัวขึ้น
มันพลังมันพังงาดขึ้นมาฮะ
ตอนนี้เขา ตอนนี้เขาทำได้ตอนนี้เนี่ยที่พูดมาคือย้อนไปหลายหลายเดือนนะ
คือ ใช่ใช่ช่วงนั้นเนี่ยพอ
อ๋อ
อืม
พอหมอบอกให้งดเราก็งด
ครับ
ก็ต้องยอมไงแต่พองดแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สดชื่นมันไม่
ค่ะ อ๋อ
เออแล้วแล้วเราต้องต้องมีตัวแก้ยังไงบ้างพี่
สดชื่นนะครับ ก็ต้องไปหาวิธีช่วยไงหมายความว่าเราก็ต้องเอ๊ยยังไงดีอะ
ครับ
อืม ค่ะ
กินกาแฟแบบไหนที่มันจะไม่มีน้ำตาลใช่ไหม
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไปเจอนี่เลยครับ
อืม
กาแฟใส่ถั่งเช่าของคอดี้พลัส
อ๋อ
คือเราเคยได้ยินแต่คอดี้เขาคือถั่งเช่า
อืม
ค่ะ
ครับ
เอาให้มีกาแฟด้วยเหรอ
นี่ไงคะ
แล้วกาแฟใส่ถั่งเช่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
มันจะอื้อฮือ
เออรสชาติจะเป็นยังไง
มันจะเหมือนกินยาจีนไหมอะไร
อาโอ้โฮ
เออ
อย่างเงี้ย
คิดเหมือน
กลิ่นจะเป็นยัง
เออ
หนูเลยอืม
ไง
เราก็แต่ว่า อ่ะคือการหาไง
ค่ะ
ครับ
หาก็ต้องลอง
ขาก็ต้องลอง
พอลองปั๊บเอาเฮ้ยอร่อยแฮะ
อ้าวเหรอครับ
อร่อยนะ
แล้วกลิ่นยาจงยาจีนที่พี่คิดเป็นยังไงฮะ
ไม่มี
โอ
อุ๊ย
ไม่มีคืออันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความกลัวเพราะว่ากิน
้
ค่ะ
กาแฟแล้วแล้วได้กินถั่งเช่าหรือกินยา
<chuckles>
เออ
มันจะ
จีนเนี่ย
เออเออเออ
ไม่ใช่
มันคงไม่ใช่
ครับ
แล้วแล้วรสชาติล่ะคะพี่
รสกาแฟ
รสชาติก็คือกาแฟที่เราชอบ
อ้อ
อ๋อเหรอ
คือมันเป็นกาแฟที่หวานมันนะครับแต่ว่าหวานโดยไม่มีน้ำตาลและมันโดยไม่มีคอเลสเตอรอล
นี่ไง
เฮ้ยมีอยู่จริง
แล้วยังมี
นี่ไง
ในโลก
มีสารสกัดถั่งเช่ากับเห็ดหลินจือ
อืม นี่
ครับ
ทั้งเป็น
อันนี้เป็นประโยชน์
ทั้งเป็นกาแฟด้วย ทั้งสุขภาพด้วย มาด้วยกันเลยเออ
ใช่และที่สำคัญหอมครับหอมกลิ่นกาแฟไม่มีกลิ่นสมุนไพรอันนี้ยืนยันได้มาพิสูจน์ได้เลย
อืม อืม ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสำหรับพี่เนี่ยจะบอกว่าไอ้ตอนที่เราเอ๊ะทำยังไงอะกาแฟมันต้องอยากกินแล้วน้ำตาลมันก็เกิน
ค่ะ
ครับ
เออถ้าเรากินกาแฟที่อร่อยแบบที่เราชอบแล้วไม่มีน้ำตาล
อืม
โอ้โห
ไม่เติมน้ำตาลเข้าไปมันทำให้ไม่เกินใช่ไหมเราก็ลองพอลองปั๊บจบ
คือปก
พอลองปั๊บจบ พอ พอจบ
อร่อย
อืม
อร่อยด้วย
โดยไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล
แถม
นะครับ
อ๋อ
สุขภาพดีด้วย
หลังจากที่เปลี่ยนจากกาแฟแก้วเดิมที่มันมีน้ำตาลเยอะ
ค่ะ
มีคอเลสเตอรอลเพราะว่ามันมีพวกไขมันครีม
ครับ
อืม
เทียมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ๆ
มาเป็นคอดี้พลัสนี่ก็คือสบายเลยหลังจากนั้นไปตรวจร่างกายนะครับ
อืม เป็นไงคะ?
กินมาหลายๆเดือนพอกลับไปตรวจ
เออ
น้ำตาลไม่เกินแล้ว
นี่นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
อันนี้จริงตรวจเดี๋ยวนี้ได้เลย
อุ๊ย <giggles>
โอ้โห สุดยอด แล้วตอนนอนเป็นไง
คือ
เออ
บ้างครับพี่
สาเหตุมันคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ค่ะ
สาเหตุมันก็คือว่าเมื่อเราได้กินอาหารหรือว่ากินกาแฟอะไรก็ตามที่ รสชาติที่เราชอบเนี่ยความสุขมันกลับมา
อืม
อืม
แต่ว่ากาแฟคอดี้พลัสไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นเมื่อกินเข้าไปแล้วเราไม่ได้เพิ่มน้ำตาล
ค่ะ
อื
นี่ไง
ม
เราได้รสอร่อยแบบที่เราชอบแต่เราไม่เพิ่มน้ำตาลเข้าไป
ความสุขกลับมา หนึ่งสอง
ใช่
สุขภาพก็ไม่ต้องระวังอะไรแล้ว
สุขภาพเพราะงั้นได้อร่อยแบบที่ชอบแล้วก็มีผลลัพธ์ก็คือว่า
อืม
เราได้กระปรี้กระเปร่าแบบที่
อืม
โอ้โห
เคย
อุ๊ยนี่ใครคะวงกลมแดง
พี่ครับ
ๆ พี่
พี่เองพี่เอง
เมื่อกี้พี่กระโดด
นี่พี่เหรอครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวดูนี่
โอ้โห
โอ้ <chuckles>
นี่นี่ คือ
จังหวะแบบ
อุ๊ย
อย่างที่เห็นเนี่ยบางทีกระโดดตบแล้วขาเดียวลงอย่างเงี้ย
อุ๊ย
ครับ
โอ้โฮ
ถ้าสุขภาพไม่ดีเข่าไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับครับมันก็เจ็บ
มีเซนะพี่ อืม
โหแข็งแรงมากอะพี่
โอ้แข็งแรงมาก
คืออย่างนี้เนี่ยพี่ไปตีแบดได้วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ครับ
โอ้โฮ
บางทีตีสี่พี่ตีสี่ถึงแปดเซต
โอ้โฮ
ต่อคืนนะครับอาทิตย์หนึ่งก็สองสาม
พี่นี่ดูผ่านๆ
วัน
ดูไกลๆอย่างเงี้ยผมนึกว่ายี่สิบกว่าๆนะที่มาตีนึกว่าอายุยี่สิบกว่าๆนะ
อืม ใช่ใช่ มองแล้วไม่ใช่พี่แล้ว เอาตรง
เออ
เออเอลเอลเอล
เออ <laughs> อันนี้คือที่ว่าแรงดี
ยี่สิบกว่า ใช่คือนี่แหละครับ
อันนี้ก็เออวิ่งด้วยออกกำลังกายด้วย ทุกอย่างเลย
เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเกิดความมั่นใจมีความ
ค่ะ
ครับ
สบายใจสุขภาพดีอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ต่อไป
ค่ะ
อ๋อทำงานได้เต็มที่
อ่า ทีนี้อย่างที่บอกก็คือว่าเมื่อเราไม่กินน้ำตาลเพิ่มเข้าไปเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
เราก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่หมายความว่าอุ๊ยคอดี้มันไปลดน้ำตาลไม่ใช่นะเขา
ค่ะ
อืม
ลดในตัวเขาเอง
อ๋อคือไม่
อ๋อ
เพราะ
เติมเข้าไปเพิ่มอะ
สุขภาพเราเนี่ยแค่อย่าเติมสิ่งที่มันเป็นพิษต่อร่างกายเข้าไปมันก็ดีแล้ว
นี่สำคัญ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นได้อร่อยด้วยแล้วก็ไม่เพิ่มน้ำตาลก็จบเลยสำหรับพี่แจ๋วฮะ
พี่คะ สำคัญกว่านั้นค่ะหนูพร้อมโทร ค่ะ <laughs> หนูพร้อมโทรค่ะพี่
เราพร้อมใช่ไหมครับโทรศัพท์มาพร้อมแล้วครับ ใช่ครับ
พี่แนะนำเลยนะครับอันนี้สำหรับคอกาแฟที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะดูแลสุขภาพ
อ
ค่ะ
หรือลูกๆที่
า
อืม
อยากจะสนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
อืม
อ่ากินกาแฟแล้วไม่ต้องไปเพิ่มน้ำตาล
จ้ะ
วันนี้พี่มีโปรโมชั่นมาให้ครับปกติสามกล่องนี้ สองพันเจ็ดสิบ บาท
อืม
ครับ
วันนี้นะครับถ้าเผื่อว่าโทรมาเลยเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสามกล่อง
โอ
โอ้โฮลดเย
อ่า
้
อะมาก
เก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วถ้าโทรมาภายในห้าสิบสายแรก
ครับ
แถมฟรีอีกสองกล่องข้างๆนี้เป็น
เฮ้อ
เป็นห้าเลยนะครับ
ห้ากล่อง
ห้ากล่องเท่า
ห้ากล่อง
โอ้โฮ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
ครับผม
ตกกล่องละ ไม่เท่าไร
กล่องละไม่ถึงสองร้อย
โอ้โ
โอ้โ
ครับผม
ฮ
ฮดูสินะครับ
โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม add ไลน์ก่อนก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คอดี้ แอดคอดี้สามสามอันนี้
ครับ
นี่
คือ ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี จองสิทธิ์ไว้ก่อนเงินเดือนยังไม่ออก
ทำยังไงอะพี่
ค่ะ
จองสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็พอเงินเดือนออกบอกเลยปุ๊บส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ
อ๋อได้
เห็นของแล้วค่อยจ่าย
อ๋อ
จ่ายเงิน
ก็ได้โอ
โอ้โฮสบายใจนะอย่างเงี้
๊ย
ใช่
ย
อืม
นะครับถูกมากๆเลยต้องบอกว่าราคาดีสุดๆเลยนะ
กล่อง
คืออะไร
ครับ
อืม
ดีภูก็ว่าดีนะฮะ
<laughs> อะไรดีถูกก็ว่าดีนะ <chuckles> โอ้โฮ
<laughs> เอ๊ะอันนี้สัมภาษณ์ใครอยู่นะครับพี่ เอ อ
ห้ากล่องเก้า
ครับ
ใช่
ร้อยเก้าสิบ ครับ คุณผู้ชมขาโทรได้เลยค่ะ
ใช่
ตอนนี้โทรได้ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะกับห้ากล่องนี้
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือปกติสามกล่องใน สองพันเจ็ดสิบ บาท
ค่ะ
ครับ
วันนี้สามกล่องแค่เก้าร้อยเก้าสิบและยังแถมอีกสองกล่องถ้าโทรมาภายในห้าสิบสายแรก
นี
นะ
่
อืม
สำหรับน้องๆนะครับจริงๆอย่างที่บอกคือ บางทีเราไปกินบุฟเฟ่กินหรูอยู่กับเพื่อนเนี่ย
แพงกว่าอีก
เออ
มื้อนึงแพงกว่านี้เยอะ
อืม
ครับ
ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ที่เราเป็นห่วงใย
ค่ะ
อืม
ที่ท่านชอบทานกาแฟอันนี้แนะนำหมายความว่าคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นการกินกาแฟอย่างต่อเนื่องโดยไม่ทำให้สุขภาพเสีย
อ
นี
อ่าแล้วก็
่
า
ยังเพิ่มการดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าและเห็ดหลินจืออีก
โอ้โฮ
อ๋อ
นะ
คุณผู้ชมคะ
ลองเปลี่ยนดูนะฮะนี่ไงวันนี้ไปเที่ยวหยุดยาว
นะครับ
ใช่
สั่งตอนนี้เลยคุณผู้ชม
อ่า ครับ
อืม
พอกลับมาจากการเที่ยวหยุดยาวอ้าวกาแฟดีอยู่หน้าบ้าน
ใช
ฝาก่เลยนะ
อืม
เออจังหวะดี
ฝากคุณผู้ใหญ่เลยอ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เรียกได้ว่าเป็นอีกที่หนึ่งค่ะ
สามกล่องนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
แถมอีกสองกล่องตอนนี้สำหรับห้าสิบสายแรกเป็นห้ากล่องเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับโทรมาเลยนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า add ไลน์นะครับแอดคอดี้สามสามจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อมีเงินแล้วบอกเขาว่าส่งได้เลย เก็บเงินปลายทางค่าส่งฟรีครับ
นี
อื้อหือ่นะฮะของดีการันตีพี่ชมพูมากันการันตี
โอ้โห
การันตีครับ
ด้วยตัวเองเลย
อะไรดีครูก็บอ
นะฮะ
จริงอันนี้บอกเลยว่ากินทุกวันจริง
กว่าดี ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
นี่
ๆฮะ
ต้องลองต้องจัดและของดีรอคุณผู้ชมอยู่ราคาดีขนาดนี้ไม่โทรไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ชมพูมากเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
เอาของดีมาฝากเรานะคัรับ
บ
ขอบคุณครับ